ฝาโอ้เสียบเข้าไปได้เลยเหรอ โอ้ โห ไปเลย
เจเจ๊กินอะไรอ่ะเจเจ๊กินอะไรอ่ะ
พามาเส้นที่มากินข้าวที่ Chilling Playground ที่ร้านก็จะมีหลายโซนเลย อยู่แถวราชพฤกษ์นะ เราเข้าไปดูกันดีกว่าเนาะ
ได้จ้ะ ก็ทำหนูมาเลย
Chilling Playground เดี๋ยวกินข้าวก่อน อันนี้ใช่ไหม <laughs> จะกินข้าว ใช่ ร้อนไหมเนี่ย โอ้โหร้อนร้อนนะลูก เข้ามาเลยพามาเติมน้ำมันเร็ว อ้าวเจ๊เติมให้ เติม อ้าว ต้องเข้าไปเติมด้านนู้นเหรอ อ๋อ เปิดฝาได้เหรอ เปิดฝา โอ้ เสียบเข้าไปได้เลยเหรอ โอ้ โห ต้องกดมีเสียงไหม โอ้มีเสียงเติมด้วย อาจจะไม่เสร็จแต่กดหยุดเสียงก่อนดิ โอเค เอาออก เรียบร้อย เอารถเจ้ออก เจ้รถออก เดี๋ยวน้องเติมมั้ง น้องเข้า น้องอยู่อีกฝั่งนึง อยู่อีกฝั่งนึง <laughs> ออกได้เลยครับ ขับวนรอบนะ เขามีสัญลักษณ์ที่พื้นด้วยนะ ใครบอกป๊าป๊าได้บ้างว่า สัญลักษณ์บนถนนมีอะไรบ้าง
เดี๋ยวก็จะออกแล้ว
มีคนเดินข้ามถนนต้องทำยังไง แต่เดินมีคนเดินข้ามถนนต้องทำยังไง หยุดให้คนเดินข้ามถนนก่อนนี่เขามีป้าย stop อยู่ตรงนี้เห็นไหม ขับไปได้ ไม่มีคนแล้วเดินไปได้ ไปเลย ผ่านเลี้ยวซ้ายตามทางสิ เอา ไป เขาบอกว่าอะไรป้ายต่อไปดูดิ นู่นไปนู้นดิไปเดินหน้าดิพัดเดินหน้าดิ ไปนู้นไปต่อไปนี่คืออะไร พัดมาเร็ว เขาบอกว่า stop stop แล้วก็ slow down เป็นทางโค้งวิ่งช้าๆนะ ทางโค้งต้องขับช้าๆ ไปช้าๆ โอเค เยี่ยมมากไปเลย ไป
ร้านนี้ขายอะไรบ้างคะ
ขนมเค้กอีกสองนี่เสร็จแล้วก็มี ขนมเค้กมีขนมเค้ก5 อัน
ขายแต่ขนมเค้กเลยเหรอคะ อยากกินแซนด์วิชมีไหมคะแซนด์วิชน่ะ มีขนมปังเหรอคะ
แล้วก็มีแบบนี้ด้วยค่ะ
อันละเท่าไหร่คะ
อันละ
10 บาทเหรอคะ ไม่แพงนะคะเนี่ย ขอสักชิ้นหนึ่งสิคะ
ข้อสอง ก็ได้เลยเหรอเป็นหลอด
อ่ะดูก่อนเร็ว
ช้อนถึงจะตักได้เลย
สั่งเลยนะ
จีเจ๊กินอะไรอ่ะ จีเจ๊กินอะไรอ่ะ
อาจารย์กินก่อนนะ
ร้อนไหม
เป่า จะเย็นไหมเนี่ยเป่าเนี่ยจะเย็นไหมเนี่ย
โอ้
ไม่เย็น
กินได้ไหมเนี่ย
เอากินได้แล้ว
โอ
ร้อน้ไหม
ย
มันพูดกันมันพูด
ฮะ
มันพูดกับมันพูด
หกเหรอ
ร้อนนะครับ
ร้อนใช่ร้อนลูก
ร้อนนะ
ร้อนรอก่อนรอก่อน
ร้อ
รอก่อนนะ
น ไม่กิน
ไม่กินรอก่อนรอก่อนเดี๋ยวอาจารย์แบ่งมานะ
กินซุปก่อนกินซุปรอ
ค่ะสักครู่ค่ะลูก
เย็นลูก เหลืองสีเหลืองของพัดใช่ไหม
อ่ะ มีแก้วด้วย ค่ะค่ะเดี๋ยวเอาให้ค่ะ
น้องอยากมา
เห็นไหมลูก จิ้มได้ไหมลูก มามีจิ้มให้ อ่ะเป่าด้วยนะ
ตักไม่ได้
เป่าด้วยนะโอ้
เอาต้มจิ้มดู ฮะ แล้วเข้าปากเลย
มันมีที่เป่าอ่ะ
มันไม่มีทิชชู่หรอก ใหญ่เลยนะ ชิ้นใหญ่ไปหรือเปล่า
เด็กสีแดง
โอ้เดี๋ยวหกเดี๋ยวหกมาใกล้ๆโอ้ อร่อยไหม เยี่ยมเลยบอกเลยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยม
วันนี้เราก็ลากันตรงนี้ นะคะบ๊ายบายก่อนอย่าลืม
กดติดตามด้วยนะคะ
นะคะคาเฟ่เปิดใหม่ มีทั้งของกินผู้ใหญ่กลางคืนมี เป็นบาร์มีขายเครื่องดื่ม ก็มีที่เล่นเด็กค่อนข้างครบเลยแล้วลมค่อนข้างดี บรรยากาศดีแค่เมืองนนท์นี่เองนะครับโอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบายกดติดตามด้วยนะคะ
ครับไอทีทีไปทีที
กดติดตามด้วยนะคะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย